พ่อบอกว่าขายดีมาก คนดังอะไรมากินก็คือไม่ ไม่ถ่ายรูปไม่อะไรทั้งสิ้น ขายอย่างเดียว
ทำไม่ทัน
ใช่ ร้านข้าวต้มเป็ดอ้วนลาดพร้าวสามสามค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้ว
เราเปิดมาตั้งแต่ปี สองห้าสองสาม ต้นตำรับจริงๆอะค่ะ อยู่ที่สำราญราษฎร์ข้าวต้มเป็ดประตูผีอะค่ะ ทางพ่อเราเราเป็นเป็นน้องเขยของทางนู้นเขาก็เลยให้สูตรเรามาเปิดที่ลาดพร้าว
อ่า เท่าที่จำความได้
บรรยากาศสมัยนั้น ก็คึกคักอะคนแน่นตลอดทุกวัน มีคิวหน้าร้านตลอด
อ่า
ลูกค้าก็จะมายืนชี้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 หน้าหม้อบรรยากาศตอนเด็กก็จะเป็นอย่างนั้น
อ่า
ร้านก็ไม่มี decorate ไม่มีตกแต่งธรรมดาบ้านๆแต่ว่าแบบขายมันก็อย่างที่อย่างที่พ่อเคยเล่าว่าขายอย่างเดียวไม่สนใจอย่างอื่น
เรามาสืบทอดตอนไหน
ก็น่าจะเป็น สิบกว่าปีอะค่ะที่แบบลงมาจริงจัง
target ลูกค้ายังไง
target ลูกค้า
ใช่
รักษาลูกค้าเก่าให้ได้มากที่สุด
อ่ะ
ลูกค้ารุ่นใหม่ๆเราก็ต้องเพิ่มแต่รุ่นเก่ายังไงเราก็รักษาไว้
แต่ว่า
ลูกค้าเก่าคือเรารู้สึก
ผูกพัน
appreciate อะค่ะว่าแบบเออบางคนอะเดินแทบจะไม่ไหวแต่ก็คือยังจะให้ลูกๆอะพามา
อ่า
ต้องมาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็อยากคงอะไรอย่างนั้นเอาไว้
รสชาติ
อาหารตอนยุคนั้นใช่ไหมก็เหมือนเดิม